วัสดีทุกคนแม่ฟ้าเมืองไทยลาวอีสานและเชียอะไรก็ตามเพราะหมดมุกจริงๆ แบบไม่ได้เตรียมมุกมา <laughs> ซึ่งน่าจะรู้อยู่ ว่าคราวก่อนกูบอกว่าเกมนี้มีอัปเดตแน่นอน ซึ่งวันนี้อยู่ในช่วง กาชาแสนเจ็บปวด ไม่ต้องห่วง intro กำลังทำ intro กำลังทำเดี๋ยวก็ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นแหละ นี่ แสนเจ็บปวด กูมีอันเดียว ไม่ได้ฟาร์มมา นี่เพิ่งฟาร์มมา เพิ่งฟาร์มมาเมื่อวานเลย และได้มาอันเดียวเนี่ยด่านแต่ละด่านโคตรยากเลย ได้เท่าไหนเท่านั้นแล้ววะ ไป สี ตายดีกว่าเหี้ย แค่อันเดียวกูรอดไปครึ่งชั่วโมงอะ ก็จะ10 อันไอ้เหี้ย แค่อันเดียวนะอันเดียวกูรอดไปครึ่งชั่วโมง แต่ด่านยากๆนี่เหี้ย ล่อไปชั่วโมงกว่า เจ็บ แต่ตอนนี้ก็อยากได้น่ารัก เมียเดียว ไป สี ตัวกู จบไปเข้าเกมเหมือนเหี้ย สวัสดีจ้าอีกรอบซึ่งวันนี้เราอยู่ใน RV ซึ่งตัดมาจากเกม date a live เหี้ยสุ่มเจ็บปวดมากซึ่งวันนี้กูจะมาเล่นบทบาทคิริโตะไอ้เหี้ย ซึ่งถึงแม้กูจะไม่มี skin คิริโตะก็ตาม อีกหนึ่งคน กูจะเล่นคิริโตะ อยู่ไหน กูเป็นคิริโตะกูป่าก็ได้ ไอ้เหี้ย อ่ะ ด้านไหนกูว่าเอาแล้ววะ ตินิตินิตาโอกุวานาตานาโต นากาวาตา เปิดเพลงเต็มไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ มาเข้าเกมกัน โอ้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  ยี่เหม็นกลิ่นความรัก เหม็นกลิ่นความรักแถวนี้ แย่ ไป สตาร์เบิร์สทีมไงกูคือคริโตโอชิโอชิเอสเอลโอ้ เคลียร์คีมันเคลียร์คีมัน เออบ้าห้ากูด่ามึง โอเค มา สตาร์เบิร์สทีมเร็วกว่านี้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 มันต้องเร็วกว่านี้ไอ้เหี้ยจะตาย มา โอ้ไม่โดน
One of these days, I'll find my old self.
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ all clear โอ้ โอ้ คีป คีปมาหน่อย ไอ้พวกคีป มาหน่อยเร็ว เออนั่นแหละไป
So I know how precious life
เตรียมตัว Starburst Stream ตายไอ้เหี้ย เออเฮ้ยคลิปซี่สไตล์คลิปซี่ เฮ้ยให้เตะได้อยู่นะ ไป ซันนี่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 กูกำลังไปกูกำลังไป กูกำลังไปลงไป ที่นี่ที่นี่เด โอกุวาดานาตู ฮาคาราตา วุ้ยจุ๊บ อือ ไม่โดน เร็วกว่านี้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  เร็วกว่านี้ ดาบขี้แป๊บไอ้เหี้ย มันน่าจะมี skin ยุยนะโลกของคิริโตะไอ้เหี้ยอยากได้ Starburst Stream ไอ้เหี้ย ป้อมถึงจะมี Starburst Stream แต่ก็แพ้ป้อมอยู่ดี แอบแป๊บ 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 cooldown 20 19เอ้ย เฮ้ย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 ฟันผิดโอ้โหเจริญเนี่ย มา มามามา เชีย ซานิดเน้นแรงวะ ถ้าซานิดออกควันเป็นไงวะ ปึ๊บ โอ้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 โซนิกโซนิกอย่าโซนิกโซนิก โซนิกเม่นสายฟ้าอย่าอย่า ซิวถอยมาซิวถอยมาซิวถอยมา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  ถอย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  จะเริ่มดีเหี้ยอย่างงี้ โอ้โหสองตัวเหี้ยคู่รักไอสัตว์ จะเอายังไงทีนี้ ตายนะไอ้เหี้ย โอ้รอดรอดโอ้โอ้รอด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  ไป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  โซนิกอย่างแรกนะเอาไอชินีนั่นน่ะเหี้ยแรงชิบหาย สตาร์เบิร์สตีม โบะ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 ปั๊บ skill หนึ่งใช้โคตรยากเลยเหี้ย พี่ชิบ เอ้ย Holy shit man oh shit yo bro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 ซิวกูไปแล้ว ซิวใจเย็นใจเย็น ซิว เฮ้ยคลิปซี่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 ไอ้เหี้ยคลิปซี่ นึกกูว่านะจานะเด เรียบร้อยไอ้เหี้ย ตังครับตัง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  ตังตัง อย่ายิงป้อมกูไอ้เหี้ย อย่ายิง ยอมแพ้แล้ว ไม่มั่นใจตัวฉันเลยไอ้เหี้ยตอนนี้กูไม่มั่นใจตัวเองเนี่ย เอ้ย ว้าแป๊บว้าแป๊บว้าแป๊บ โอ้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  ไปไปไป โอ้โห ไอ้เหี้ยเล่นกลางมันเหลือเกิน ตรงนี้ก็ตายไปละ มา มาเลยไม่หนู เฮ้ย ตาบตีม กูตาย อีตัวชะนีนี่อีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหสามตัว กูจำได้นะคลิปซีนมากับอีตัวชะนีนี่เฮ้ยซิลถอยไอ้เหี้ยซิลไม่ไหวนะซิลไม่ไหวนะ เออ เหี้ยซิลไม่ไหวนะ ให้เตะของเกิดยัง ให้เตะของได้อยู่ เฮ้ยเอาโซนนี้ก่อนเอาโซนนี้ก่อน เออนั่นแหละสวย หมดตี้ไอ้เหี้ยเชือดเลยงานนี้ ตีป้อมเชือดเลย โอเคปิดประตู นั่นแหละปิดประตูตีแมว เออติด อืม สวย กำลังไปเอาตังค์แป๊บ ไปแล้ว ไม่ต้องอะไรมั้งมันถอยมาละ ปึ๊บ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  เฮ้ยอย่าโสอย่า ถอยมามาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆหน่อย มาใกล้ๆหน่อยแม่นาง มาใกล้ๆหน่อยแม่นาง ลูกกูว่านะแต่นะเดอ ฮักกันแล้วนะ โอ้ยเตะลัดไม่เป็นไร เฮ้ยป้อม เอ้า19 วิ19 วิ12ทนหน่อยทนหน่อยทนหน่อย8 วิ8 วิ7 6 5 4 3 2 1 0โอ้โหแม่งคิวมาแล้วเอ้ยกูจะตายไอ้เหี้ย กูจะตายไปคลิปซี่เนี่ย เอา ไอเวเนียน กูลานะตานะเจอ ว่าตายไปสิเหี้ยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เอาป้อมเอาป้อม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 ดูดเลือด หิน ตี ตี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  จบ <laughs> เดี๋ยวไปอีกตาเลยอันที่ คิริโตะต้องกูเท่านั้นไอ้เหี้ยคิริโตะกูอยู่ไหน ไหนวะไหนวะไหนวะ โอ้ยตากูมองไม่ เอ้ยอยู่ไหน ครั้งนี้กูยิ่งเล่นยิ่งสายตาสั้นอ๋อนี่เจอแล้ว โอเคแครี่ เออ แล้วกูเสือกหน้าด้านไปออกคลิปคนอื่นไอ้เหี้ยกูกะจะพูดแล้วกูลืม <laughs> เออ แบบ หน้าด้านชิบหายอ่ะแบบ ขอยืม เหมยคุณวิสกิขอยืมคลิปหน่อยขอยืมคลิปหน่อย ขอโทษขอโทษ
อยากได้ยินเสียงเหมยแบบเซ็กซี่อะ
เขาใช้รังสีในการ mutate แหละ
เซ็กซี่ทำเสียงอะคะหล่อทำไม่เป็นเหรอคะ
เดี๋ยวขอดู mutation
โรคจิตอะไม่ได้โรคจิตมิสกิไม่ได้โรคจิตมิสกิแค่ชอบกิน
แบบมันขึ้นแบบไอ้เหี้ยช่องกูก็ออกอยู่แล้ว แล้วดันไปเสือกออกช่องคนอื่นอีกไอ้เหี้ยกูโคตรหน้าด้านเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูจะออกช่องคนอื่นทำไมวะถ้าแบบพวกไลฟ์ยังพอว่าแบบ คนอื่นเนี่ยออกไลฟ์คนโน้นคนนี้ก็พอว่าแต่มันออกแบบคลิปสั้นๆเนี่ยแบบ เพื่ออะไรวะกูออกเพื่ออะไรวะ กูก็มีช่องของตัวเองอะ กูมีช่องของตัวเองแล้วกูจะออกช่องคนอื่นทำไมวะ เอ๊ะทำไมวะ เฮ้ยเหี้ย ตัวกูนี่มันหน้าด้านจริงๆไอ้เหี้ย มาโอ้เน็ตโอเค บนใครบนใครบน ถ้าไม่มีบนกูไปนะ โอเคไม่น่ามี
So I know how precious
คิริโตะฉายเดี่ยว มา นักดาบสีดำ กูคือนักดาบสีดำถึงแม้จะไม่มี skin ก็เถอะ ไอ้เหี้ย อึบอึบอึบเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยหนาไอ้เหี้ยโคตรหนาเลยเหี้ยโคตรหนา เหี้ยตัวหนาสัตว์เลย เหี้ยตัวหนามาก ตัวแม่งหนามากอะ โอ้โหตัวมันหนามากไอ้เหี้ย ตัวแม่งหนามากอะไรขึ้นมาเนี่ย จับไก่ต้มนี่มันไอ้เหี้ย ตัวมันหนามากเลยไอ้เหี้ย อึดจังวะ เชี่ย ไก่แม่งก็ร้องจังจับต้มนี่ไม่ได้เหี้ย เฮ้ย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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยนะถอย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  เหี้ยไก่ร้องเย็ดแม่จับต้มดีไหม ตรงนี้อีกตัว ตรงนี้อีกตัว ตรงนี้เป็นนกตรงนู้นเป็นไก่ ให้กูถ่ายดีๆเถอะ please สตาร์เบิร์ดสตรีม อืออือ อือ โอ้โห กูไปต้องปรับอะไรวะ กูต้องปรับอะไรถึงแบบจะตีนู่นตีนี่ได้ไอ้เชี่ย จะเดินกดตี เนี่ยมันอย่างเงี้ยเนี่ย เดินกดตีมันก็แบบโอ้ จะเลิกนี่เหี้ยเห็นคลิปมันมีสอนอยู่กูก็ลืมไปแล้ว ช่องอะไรไม่รู้ กูลืมไปแล้วไอ้เหี้ย ทั้งไก่ทั้งนกไอ้เหี้ยสัตว์ปีกครองโลกไอ้เหี้ย มึงลองให้มันน้อยๆหน่อย ได้ไหม อืมอืม อืมอืออือ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เหี้ยมาหลัง มาหลังเนี้ยไม่ได้นะ เผลอดิเหี้ยงานนี้ เฮ้ยไปช่วยแล้วไปช่วยไปช่วยได้ไหมได้ไหมได้ไหม กูว่าแล้วไม่ได้ โอเคตายแล้ว ต้องรีบออกของเลยเหี้ย ไม่ได้เหี้ย กิ๊กกี้มึงรีบเดินดิ โอ้โห เออบ้าฮะโคตรด่ามึง เดินดิมึงรีบเดินดิ เฮ้ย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 สกัดสกัด อ้าวไม่ใช่สกัดหรอกเหรอ เชี่ยคิโตะกูตายหลายรอบมาก โอ้ยมันเอา dark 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 สตาร์เบิร์ดดรีม อือเฮ้ยฟิกเกอร์ไอ้เชย โอ้โห อ้าวเฮีย อ้าว อ้าว ชนะแบบงงงงงงแบบงงงมากๆไอ้เหี้ยกูปกติกูจะตัดข้ามนะ อันนี้กูแบบ ไปเปิดหาอะไรกินแล้วกูมาอ้าวเหี้ยอะไรวะ What the fuck ตัดจบแบบงงๆเนี่ยไอ้เหี้ย